แสดง ในชุดพระอภัยมณีเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ณ เมืองรัตนามีกษัตริย์นามว่าท้าวสุทัศน์และพระมเหสีนามว่าปทุมเกสรปกครองเมืองอยู่ ทั้งสองพระองค์มีโอรสอยู่สองพระองค์นามว่าพระอภัยมณีและศรีสุวรรณอยู่มาวันหนึ่งท้าวสุทัศน์ต้องการให้โอรสทั้งสองออกไปร่ำเรียนวิชาเพื่อมาปกครองบ้านเมืองจึงเรียกพระอภัยมณีและศรีสุวรรณมาพบ
ลูกทั้งสองของพ่อ พ่อและแม่ต้องการให้เจ้าออกไปร่ำเรียนวิชาทางไสยศาสตร์เพื่อมาปกครองบ้านเมือง
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
พ่อและแม่ก็ขออวยพรให้เจ้าเดินทางอย่างปลอดภัยนะลูก
พระอภัยมณีจึงเดินทางออกจาก บ้านเมืองไปร่ำเรียนวิชาตามคำสั่งของพระบิดา พระอภัยมณีเลือกเรียนวิชาเป่าปี่พระองค์ทรงเป่าปี่ได้เป็นเลิศซึ่งการเป่าปี่ของพระอภัยมณีนั้นสามารถโน้มน้าวจิตใจของผู้ฟังได้ตามใจปรารถนาของพระองค์ ส่วนศรีสุวรรณได้เรียนวิชากระบี่กระบองจนมีฝีมือเป็นเลิศ ศรีสุวรรณเราก็ร่ำเรียนวิชามาพอสมควรแล้วพี่ว่าเราน่าจะกลับไปเมืองรัตนากราบทูลเสด็จพ่อว่าเราทั้งสองได้ร่ำเรียนวิชาสำเร็จแล้วน้องก็คิดเช่นเดียวกับเสด็จพี่ ว่ายังไงลูกทั้งสองของพ่อไปเรียนวิชาอะไรมาล่ะลูก
ลูกเรียนวิชาเป่าปี่พะยะค่ะ
ส่วนลูกเรียนวิชากระบี่กระบองพะยะค่ะ
เมื่อท้าวสุธารู้ว่าโอรสทั้งสองไม่ปฏิบัติตามคำสั่งก็ทรงโกรธมาก
ลูกไม่รักดีกล้าขัดคำสั่งข้าเชียวหรือออกไปจากเมืองเราเดี๋ยวนี้แล้วไม่ต้องกลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีกเสด็จพี่ให้อภัยลูกด้วยเถิดเพคะอย่าไล่ลูกของเราเลยไม่ข้าไม่อยากเห็นหน้าพวกเจ้าออกไป พระอภัยมณีและศรีสุวรรณจึงออกจากเมืองไป ทั้งสองพระองค์เดินทางถึงจนถึงริมฝั่งทะเลได้พบกับพราหมณ์สามคน คนที่หนึ่งโนราผู้ที่สามารถผูกหญ้าให้เป็นสำเภายนต์ คนที่สองวิเชียรผู้ที่สามารถยิงธนูได้ครั้งละเจ็ดลูก คนที่สามสานนท์ผู้ที่สามารถเรียกเรียกลมฝนได้ตามใจปรารถนา
เมื่อพราหมณ์ได้ทราบเรื่องราวของพระอภัยมณีและศรีสุวรรณเกิดความสงสัยในวิชาเป่าปี่ของพระอภัยมณีว่าเป็นอย่างไร
ข้าได้ฟังเรื่องราวของท่านแล้วข้าสงสัยว่าวิชาเป่าปี่ของท่านจะมีฤทธิ์เดชขนาดไหนเชียวเอาละข้าจะเป่าปี่ให้พวกท่านฟัง พระอภัยมณีจึงเป่าปี่ให้ฟังจึงทำให้พราหมณ์ทั้งสามและศรีสุวรรณเคลิ้มหลับไป ขณะนั้นเองได้มี